หวัดดีครับหวัดดีผู้ชมนะครับหวัดดีผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้หลังจากที่เราย้ายรถมาหลังจากที่ไปช่วย กู้10 ล้อขึ้นจากการตกคลองนะครับ เรียบร้อยครับตัวเองโดนเองซะงั้นนะครับ ติดดีครับผม แงกที่ทางรถไฟ <laughs> มึงติดอะไรเดียวดูดิ โอ้ดูดิหน้าก็เทินครับผม หน้าก็เทินหลังก็เทินโอ้โห คือแบบ มันรถมันยาวเนาะดูดิ โอ้โห แงกเลยครับทุกคน ให้ตายเดี๋ยวทำไงดีเนี่ย ก็คือผมแผนผมอาจจะใช้ไมโครดันนะครับไม่รู้มันจะไปให้หรือเปล่านะดูดิ เรียบร้อยเลยมา โอ้โห คือผมพยายามดิ้นแล้วเดี๋ยวผมดิ้นให้ดูใหม่ ผมดิ้นให้ดูใหม่อีกสักรอบนะครับ อ๋อเนี่ยเห็นไหม ผมพยายามดิ้นถอยหลังแล้วถอยหลังก็เหมือนเดิมนะครับ เดินหน้าก็เหมือนเดิมอะ พยายามดิ้นแล้วนะครับโอ้โห ถ้าเสียงเกมดังก็ต้องขออภัยนะครับแหม โอ้โห คือพยายามดิ้นแล้วครับก็ ผมดิ้นตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วแหละ <laughs> นะเดี๋ยวมาลองดูแล้วว่าเอาแมคโครดันเอามันจะได้หรือเปล่านะรถไฟมันจะเพิ่งมารถไฟนะ รถไฟมานี่ซวยเลยนะครับ <laughs> วงแตกเลยนะครับแม่ คือเสียหายหลายแสนเลยนะถ้ารถไฟมา หลายล้านมากเลยครับโอเคมาเดี๋ยวผมจะ ใช้บุ้งกีลองดันดูว่ารถมันจะไปหรือเปล่า ปื้อ ไอ้เหี้ยบุ้งกีดันแม่งไอ้นี่ก็ลอย <laughs> โอ้ไม่ได้ต้องลงว่ะ รู้สึกว่าต้องลงนะครับลงแล้วก็แมคโครดันเอานะครับ มาลงเอาก็ได้ต่ำๆเองไม่เป็นไรหรอก อย่าเพิ่งมานะรถนะอย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะรถนะ โอเคไม่มีรถครับผมนะ ปื้อโอเค ต่ำๆไหมครับไม่เป็นไร เดินลงได้สบายๆนะครับ ปื้อโอเครถไฟมันอย่าเพิ่งมาแล้วรถไฟนะ มา โอ้ช่วยอย่างเดียวครับ <laughs> มาผมนะมา ผมจะช่วยดันให้ลูกพี่ โอ้ คือรถไมคโครดันไปมันไปอยู่แล้วครับนะ เดี๋ยวเปลี่ยนมองให้แล้วกันนะครับ คือรถไมคโครดันอ่ะมันยังไงก็ไปนะครับ โอ้โห ไปไปไปไฟแตกกันบ้างเลย ปื้อโอ้สะกิดเบาๆเองทุกคน ผมแค่สะกิดเบาๆเองแล้วเนี่ย โอ้ สะกิดเบาๆเองนะครับ ไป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  แมคโครดันยังไงก็ไปครับ ไม่ไปไม่ได้ครับ โอ้โหคือแบบไปช่วยเขามาแล้วต้องมาช่วยกันเองอีก นะครับดีรถไฟยังไม่มานะครับ เนี่ยก็ <laughs> มันติดน่าจะให้ทำไงนะครับ อ๋อช่วย น่าจะขึ้นได้แล้วมั้ง ไหนดูดิ ขึ้นได้ยังน่าจะได้แล้วแหละเพราะว่าล้อมันโดนแล้ว แต่ล้อมันยังลอยอยู่นะ โอเคได้แล้วได้แล้ว โอ้ยตายเดี๋ยวแม่โคเดินมาขึ้นเทรลเลอร์บนนี้เลยครับ โอ้ตายตายตายอย่างนี้ <laughs> เจออย่างนี้เข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ย เอาแม่โคมาขึ้นเทรลเลอร์ตรงนี้อีก โอ้ยตายเลยลูกพี่ ช่วยอย่างเดียวเลยช่วยซ้ำช่วยซ้อนนะครับ โอ้ผมว่าจะเดินทางกลับบ้านแล้วมันมาติดทางรถไฟนะโอ้โหคือไม่ได้ระวังด้วยเดี๋ยวทีหลังจะระวังมากกว่านี้นะครับ โอเค ปื๊ดโอเค หวังว่ารถไฟจะไม่มานะ <laughs> หวังว่าเป็นอย่างยิ่งนะครับรถไฟจะไม่มานะครับโอ้โห เดินอย่างเดียวเลยว่ะ ปัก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 เลยนะครับ <coughs> ไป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  สบายสบาย ปึ๊บ ไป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  ไปขึ้นเทรลเลอร์แล้ว โอ้โห ช่วยเขาเรามาต้องช่วยตัวเองอีกนะครับ <laughs> ตอนแรกว่าจะเอาแมคโครดันบนรถเลยดันไม่ได้อะดันไม่ออกเลยนะครับ ดันไม่ออกเลย โอเคครับผมดันไปดันไป เอ๊ะพื้นที่นาตรงนี้มันพื้นที่โล่งๆเนาะ ไม่ทำนาทำไร่บ้างวะ อ๋อเดินไปครับ ปื๊ดเดี๋ยวเราเปลี่ยนมองก่อนแล้วกัน เป็นมองเล็งนะผมเล็งเล็ง ปึ๊บเล็ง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  เล็งก่อนนะผมเล็งก่อนเล็งก่อนเล็ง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  เล็งได้ไหม ต้องขึ้นเทรลเลอร์วันละกี่รอบเนี่ย <laughs> โอ้ยตายเนี่ย ต้องขึ้นเทรลเลอร์วัน 2-3 รอบแล้วนะ อ๋อ นี่แหละจะได้คล่องๆนะผมจะได้คล่องๆแม่โอเค เดี๋ยว โอ้ต้องเลี้ยวเลยเลี้ยวซ้ายอ่ะ ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับ เดินอย่างช้าๆเดินอย่างช้าๆ เดินอย่างช้าๆว้าว ล้อลอยแล้วล้อยกเลยนะ ไอ้นี้ล้อยกเลยนะหรือเปล่าวะ อ๋อยกนิดนึงครับยกนิดนึง ยกนิดนึง ไฟ เดินขึ้นเทรลเลอร์วันละ 2-3 รอบเลยครับ โอ้ให้ตายเถอะลูกพี่โอ้ยไปช่วยเขาแล้วก็ต้องมาช่วยตัวเองอีกนะครับ แม่ติดทางรถไฟนะครับ <laughs> ดีแล้วรถไฟไม่มานะครับโอ้โหรถไฟมานี่เบรกไม่ทันจะซวยนะครับ ชนเขายังจังนะครับ ออกข่าวช่อง 7อีก <laughs> ปึ๊บ โอเคนะครับเดิน ปึ๊บเลี้ยวอะไรวะเลี้ยวขวา แป๊บ ค่อยๆเดินนะผมค่อยๆเดิน ปล่อยได้เลย ปึ๊บมันเบี้ยวนะมันเบี้ยวแต่แท็กฝั่งนั้นนะโผล่เยอะชิบหายเลย ไม่เป็นไรหรอกนะ ปั๊บ แต่แท็กฝั่งนั้นนะโผล่เยอะชิบหายเลยดูดิโผล่อย่างเยอะเลยครับโอ้โห ไม่เป็นไรนะครับก็ใกล้ๆเอง ใกล้ๆเองนะครับใกล้ๆเอง โอเค <laughs> ทำไมมันจอดได้ไกลกว่าเดิมวะ อู้โผล่อย่างเยอะเลยแท็ก ไปครับใกล้ๆเองครับไป เรียบร้อยครับนะ โอ้งาน ตาย <laughs> โอ้ยตายแต่ซาร่าเอ้ยอย่ามาตกเทเลอร์อีกนะ โอ้ยจะไปถึงบ้านไหมนี่ <laughs> สวยซ้ำสวยซ้อนนะครับ โอ้ยตายเถอะ ก็เวลาขึ้นเทเลอร์มันอาจจะช้านะครับก็สามารถ กดข้ามได้เลยนะครับผมใครไม่อยากดูก็สามารถกดข้ามได้นะครับ หรือใครอยากดูก็ดูได้นะครับไม่มีปัญหาครับมันแล้วแต่ผู้ชมอยู่แล้วนะครับ แล้วแต่ผู้ชมมันจะเลือกดูเอาอะไร โอ้หลุมเยอะชิบหายเลยครับแม่ ต้องเบาๆนะครับตรงนี้ อย่าติดนะลูกพี่นะเฮ้ยล้อฟรี โอ้ยอย่าบอกว่าติดอีกเนี่ย <laughs> ติดอีกเดี๋ยวก็จอดอีกลงดันอีก ให้ตายเถอะ ไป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  ดันแล้วดันอีกอยู่นี่แหละ นู่นครับบ้านเราขึ้นเนินไปอีก2ชั้นนู่น เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อน หลุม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  หลุมเยอะหลุมเยอะโอ้โหเอียงเลยรถเอียงเลย หลุมเยอะนะครับโอ้โหดูดิ ว้าว กว่าจะมาถึงบ้านครับ <laughs> ใช้เวลานานมากนะ โอ้รถคันนี้มันยาวผมลืมดูดิ เดี๋ยววันหลังไปทางอื่นครับนะ รู้สึกว่ารถคันนี้จะไปทางนั้นไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยววันหลังไปทางอื่นแล้วกันนะครับ ขนาดบ้านตัวเองแท้ๆยังไม่รู้เลยเนี่ย อ๋อ มาแล้วจ้ามาแล้วครับ วันนี้มากับคนขับเทรลเลอร์นะครับ อ้าวไม่สามารถหันมองดูได้อีก มาแล้วครับมาแล้วครับ ไปจอดคู่กับเจ้าแคท เจ้าแคท323 GC นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี Next Gen นะ Next Gen Next Gen Next Gen เดี๋ยวจะมาแล้ว Next Gen อะ Cat 320 Next Generation นะครับ Next Gen มาแล้วจ้า มาแล้วครับสวัสดีครับโอเคจอดตรงนี้แล้วก็ลงเลยแล้วกันนะครับ ลงแล้วก็รถไปเก็บข้างล่างนู่น นะครับไปเราลงกันเลยเสียงนกอะไรมาร้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กอยู่นี่วะ อ๋อก็ตรงดีอยู่นะ <laughs> แต่ว่าไม่กลางนะมันไม่กลางขึ้นเทรลเลอร์ทีไรไม่กลางตลอดเลยครับ ไม่กลางตลอดเลย ปึ๊บโอเค ปึ๊บเราจะ เดินลงแล้วนะครับทุกคนครับ ปึ๊บมา ไม่ว่ารถอะไรก็ลงเหมือนกันหมดครับนะลงเหมือนกันหมด โอเคกดเดินเบาๆนะครับกดเดินเบาๆผมกดนิดเดียวเองนะกดตัวเดินกดนิดเดียวนะครับ กดนิดเดียว มันรถมันก็เดินให้แล้วนะครับ เดินแค่หนึ่งนะครับเดินแค่1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรู้สึกว่ารถเลี้ยวแล้วตอนนี้ รู้สึกว่ารถเลี้ยวแล้ว ปึ๊บไปอีกไปอีกไปอีกลูกพี่ ปึ๊บ ที่จริงมันต้องมองหลังด้วยนะครับ เวลาเดินรถมันต้องมองหลังด้วยนะอันนี้มันมองผมมองไม่เห็นเลยผมก็เลยกดเปลี่ยนมุมมอง นะครับ ปึ๊บ มาอย่างงี้หมุนมาอย่างงี้แล้วก็เดินลงอีกนะครับเดี๋ยวเราลองเห็นแท็กก่อนนะ ว่าแท็กมันโผล่ มันเหลือเท่าไหร่นะครับโอ้เหลือยังเยอะเลยนะเราก็เดินลงอีกนะครับ เดินลงอีก มองแท็กด้วยนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว ประมาณนี้นะครับประมาณนี้เราก็ค้ำรถได้เลยนะครับ ค้ำรถได้เลยอันนี้ผมประสบการณ์นี่คือผมดูจาก การขึ้นเทรลเลอร์ใน YouTube นะครับ เนี่ยผมดูบ่อยนะรถแมคโครก็เลยมาขึ้นเป็นนะก็เลยขึ้นแบบ ขึ้นเป็นอะในเกมก็เลยขึ้นเป็น แต่ผมยังไม่เคยขึ้นของจริงนะ มันจะตกมันจะตกเดี๋ยวมันจะตก มันเลี้ยวเองนะครับ ลงพ้นหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยเหลืออีกเหลืออีก <laughs> มันทำไมมันเลี้ยวเองวะเนี่ย โอ้ยตายเถอะโอเคถึงพื้นแล้วโอ้โหกว่าจะถึงพื้น ปึ๊บ กว่าจะถึงพื้นนะ <laughs> กว่าจะกลับถึงพื้นได้โอ้โหสุดยอดมากเลย ไม่รู้เจออะไรต่ออะไรนะครับ <laughs> ไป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 ชิวๆสบายๆนะครับ กว่าจะกลับถึงพื้นได้ลูกพี่นะ โอเคนี่ครับผมรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นไม่รู้ว่ารุ่นพี่หรือรุ่นน้องอ่ะ ปื สวัสดีครับ นี่ ปื โอเคเดี๋ยวผมจะ ดูเรียบ ดูแท็ก ปื โอ้แท็กตัวนี้ใหญ่กว่านะครับแท็กเจ้า Mark 10 ใหญ่กว่านะครับเดี๋ยวเราลองมาจอดเปรียบเทียบกันดูนะครับ ปื เอ๊แท็กไอตัวนี้ใหญ่กว่านะครับนี่ <laughs> จอดเปรียบเทียบกันเลยแล้วกันนะครับนี่ จอดเปรียบเทียบกันเลย ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับผม แฟบ ไม่ยกไม่ยกไม่ยกแล้วพี่ โอเค นะครับ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็จอดเปรียบเทียบกัน <laughs> ข้างๆกันเลย นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปเรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้นตั้งแต่นู่นตั้งแต่ย้ายไป หา ไปช่วยเจ้าอันนี้อุ้ยแท็กรู้สึกว่าแท็กไอแท็กแคทจะห่างกว่านะครับ นะรู้สึกว่าแท็กแคทจะห่างกว่าตั้งแต่ย้ายไป ช่วยรถ10 ล้อนะครับ ก็กลับมาถึงบ้าน เป็นที่เรียบร้อยแล้วกันนะครับผม นี่เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะก็ ถือว่าเหนื่อยพอสมควรนะครับตั้งแต่ย้ายมานะครับโอ้โหแล้วมาติดอันนี้อีกนะครับ นะเราอัดได้15 นาทีเองว่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้โอ้กระตุกชิบหายก็ดูจอดเปรียบเทียบกันนะครับเร็วๆนี้จะมี Cat Next Gen มานะครับนะ Cat Next Gen Next Gen อันนี้เป็น Cat 323 GC นะครับนี่ตัว GC นะไม่ใช่ Next Gen โอ้โหเกมกระตุกเลยว่ะเหี้ย เกมกูหน่วงเลยว่ะ เฮ้ยคอมกูแรงนะเว้ย คอมอย่างแรงนะเป็นอันนี้323 GC นะครับนี่ดูจากรหัสนะครับ323 GC เนี่ย ตอนนี้จะใหญ่มากเลยนะครับใหญ่มากเลย ใหญ่323 GC นะครับ นี่โกเบโก้ SK 200อันนี้200นะครับตัว200รุ่น10นะครับมีไฟท้ายด้วยนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ